ตอซังข้าวโพดเกี่ยวแล้วครับ ผู้ใดสนใจนะครับ บ่ซื้อบ่ขายนะครับ ให้ซื่อๆ นะครับ มาเอาเลยนะครับ เพราะว่ารัฐบาลบ่ให้สุมนะครับ บ่ให้จูดนะครับ ถ้าผู้ใดต้องการนะครับ ตอซังข้าวโพดนะครับ มาเอาได้เลยนะครับ ให้ฟรีนะครับ บ่รู้ว่าเขาจะไปเฮ็ดหยังนะครับ แต่ว่าแก่นข้าวโพดนะครับ แก่นข้าวโพดที่แบบนี้นะครับ นี่ ถ้าดูเก็บนะครับ โลละบาทนะครับ ก้าวหน้าเพิ่นรับซื้อนะครับ กิโลละ 1 บาทนะครับนี่ มีหลายเอาหลายนะครับ เอาบ่อั้นนะครับนี่ แต่ว่าพวกจั่งซี้นะครับนี่ พวกตอซังมันนะครับ พวกกาบครับ บ่รู้ว่าจะเอาไปเฮ็ดหยังนะครับ เฮ็ดปุ๋ยหมักกะบ่ได้นะครับ เพราะว่าข้าวมันจะบ่เกิดนะครับ ไถกว่าจะเป็นฝุ่นนะครับ ถึงจะฉีดยานะครับ ให้มันละลายเร็วนะครับ มันกะใช้เวลาคือเก่านะครับ เพราะว่าอีกบ่โดนนะครับ อีกประมาณเดือนหนึ่งนะครับ มันกะได้หว่านข้าวแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าไถกลบนะครับ เวลาหว่านข้าว ข้าวบ่เกิดนะครับ ถึงจะเกิดนะครับ มันก็เป็นข้าวโพงแวบเหี่ยวตายนะครับ เฮ็ดให้ข้าวห่างนะครับ ผู้ใดสนใจนะครับ ทักมาได้เลยนะครับ